สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามพัน บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้มีกระแสข่าวร้อนแรงออกมาทุกวันเลยนะคะ ว่าทางพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนะคะ ได้มีการพยายามที่จะปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ได้โดยในปีแรกจะสามารถปรับเพิ่มเป็น สามพัน บาทได้เลยหรือเปล่า ถ้าหากไม่ได้จะสามารถปรับได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็นำข่าวสารมาจาก Daily New Online ที่มีการแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการที่กมธ.สวัสดิการสังคม มีการชงเพิ่มเบี้ยบำนาญปี หกแปดถึงเจ็ดสิบ แบบขั้นบันไดสูงสุด สามพัน บาท ยันสามารถทำได้ทันทีพ่วงยื่นแก้ไขพรบผู้สูงอายุเสริมสร้างความมั่นคงคุณภาพชีวิตนั่นเอง โดยนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคม และนางสาววรรณวิภาไม้สน สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ร่วมแถลงข่าวประเด็นการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานของประชาชนนะคะ โดยนายณัชชาได้มีการกล่าวว่าประเทศไทยกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรอย่างรวดเร็วรายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุในไทย คาดว่าประเทศไทยจะกลายเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมา และจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดในอีก สิบ ปีข้างหน้า ก็คือปี สองห้าเจ็ดหก นั่นเองนะคะ ประชากรที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะมีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบแปด หรือประมาณ หนึ่งในสี่ ของประชากรทั้งหมดประเทศไทยมีการสร้างหลักประกันด้านรายได้ยามชราภาพเพียงแค่การจ่ายเบี้ยยังชีพ ซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการยังชีพที่ยังไม่ครอบคลุมมากนัก อัตราการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีการปรับมายาวนานมากกว่า สิบ ปีแล้ว จนกระทั่งปี สองห้าหกหก เบี้ยยังชีพยังคงจ่ายในอัตราเดิม ซึ่งคู่ขนานไปกับค่าครองชีพและเส้นความยากจนที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปีนายณัชชาจึงกล่าวว่าทางกมธ.สวัสดิการสังคมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ คำนึงถึงความเสมอภาคแล้วก็ความเท่าเทียมเพื่อเป็นเครื่องมือในการลดความเหลื่อมล้ำเพื่อความมั่นคงด้านรายได้ที่เพียงพอในการดำรงชีพหลังการเกษียณอายุจึงมีมติตั้งคณะอนุกรรมาธิการติดตามการวางระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนที่มีนางสาววรรณวิภาไม้สนเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการจากผลการพิจารณาศึกษาดังกล่าวนะคะ ทางกมธ.สวัสดิการสังคมก็มีแนวคิดในการปรับการจ่ายเบี้ยบำนาญพื้นฐานดังนี้ก็คือ หนึ่ง ในปีงบประมาณ สองห้าหกแปด จะจ่ายบำนาญผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทก่อน พอปี สองห้าหกเก้า นะคะ ก็จะจ่ายบำนาญผู้สูงอายุจำนวน สองพัน บาท และในปีงบประมาณ สองห้ ห้าเจ็ดศูนย์ จะจ่ายบำนาญผู้สูงอายุจำนวน สามพัน บาทนั่นเองนะคะโดยนายณัชชาก็มีการกล่าวต่อนะคะว่าทางกมธ.สวัสดิการสังคมมีมติเห็นชอบรายงานผลการพิจารณาศึกษาเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนและก็มีการเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อบรรจุระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาต่อไปนะคะรวมถึงยังมีการเสนอให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติผู้สูงอายุปี สองห้าห้าหก โดยเปลี่ยนการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นการจ่ายบำนาญพื้นฐานประชาชนโดยมีหน่วยงานทำหน้าที่ในการรับผิดชอบภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งไม่ต้องเพิ่มอัตรากำลังรวมทั้งมีกองทุนผู้สูงอายุที่เป็นแหล่งเงินงบประมาณที่มีกฎหมายระเบียบรองรับอยู่แล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของบำนาญแห่งชาติที่หลายๆคนรอคอยอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ทางพรรคก้าวไกลนำโดยนายณัชชาก็พยายามที่จะปรับให้บำนาญผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทก่อนในปี สองห้าหกแปด แล้วก็ค่อยๆทยอยปรับเป็น สองพัน แล้วก็ สามพัน บาทในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆนะคะถ้าหากว่าทำได้ผู้สูงอายุทั่วประเทศก็จะได้รับเงินตามจำนวนที่ตั้งใจไว้เลยนะคะแล้วหลังจากนี้ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรก็ตามนะคะทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะส่วนเรื่องถัดไปนะคะมีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุเดือนกุมภาพันธ์ได้รับวันไหนซึ่งตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าสำหรับเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุในปี สองห้าหกเจ็ด จะได้รับเพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเป็นจำนวน เก้า เดือนรวมแล้ว เก้าร้อย บาทแต่เขาไม่ได้จ่ายให้ทุกเดือนเขาจะจ่ายเป็น สาม เดือนครั้งนะคะนั่นก็คือจะได้รับเงินกันในเดือนมีนาคมครั้งที่หนึ่งเดือนที่สองก็จะเป็นเดือนมิถุนายนและเดือนที่สามจะเป็นในเดือนกันยายนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์จะไม่มีเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้แต่อย่างใดแต่จะมีเงินโอนเข้าให้ในเดือนมีนาคมนั่นก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ซึ่งถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตรงนี้ต้องเตรียมเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ได้เลยเพราะว่าเงินเขาจะโอนเข้าผ่านบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้สูงอายุที่ผ่านเข้าร่วมสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นธนาคารใดก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าใครที่เพิ่งมีอายุครบ หกสิบ ปีในปี สองห้าหกเจ็ด นั่นก็หมายความว่าเกิดปี สองห้าเจ็ดศูนย์ กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้รับเต็มจำนวน เก้าร้อย บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดเดือนไหน เช่นถ้าหากเราเกิดในเดือนมกราคม เดือนมกราเราจะยังไม่ได้เราก็จะได้รับในเดือนกุมภาพันธ์เท่ากับว่าเราจะได้รับอยู่ แปดร้อย บาท ถ้าเราเกิดกุมภาพันธ์เราก็จะไม่ได้รับของกุมภาจะไปได้รับของเดือนมีนาก็เท่ากับว่าเราไม่ได้รับเต็ม เก้าร้อย ก็จะเหลือได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทก็ไล่เลียงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากคนที่เกิดก่อนปี สอง ห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้ได้รับเต็มจำนวน เก้าร้อย บาทแน่ๆ แต่เขาจะแบ่งจ่าย สาม งวดก็คืองวดละ สามร้อย บาทนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ยังไม่ได้ดำเนินการเปิดบัญชี หรือว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ส่วนผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการหรือว่าไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้นะคะ ตรงนี้สามารถมอบอำนาจให้กับลูกหลานไปดำเนินการแทนได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ สามารถให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ด้วยนะ แต่ก็ต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้า ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ